Guten Abend ตอนค่ำแล้วนะคะ ตอนแลงแล้ว ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ เบิ่งข้างนอก เฮ็ดการบ้านแล้วล่ะค่ะ ก็เริ่มเฮ็ดกับข้าว อันนี้จะเฮ็ดส้มตำไทยใส่กุ้งนะคะ กุ้งสดก็บ่กล้ากินค่ะ ข้อยเลยมาลวกก่อน เปิดไฟอ่อนๆ ลวกนะคะ ก็พริก พริกแห้ง พริกสด พริกแห้ง พริกสดค่ะ รวมกันประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 8 เม็ดค่ะ ค่ะ น้ำตาล น้ำมะขาม น้ำปลา น้ำมะนาว ส่ำเนี่ยค่ะ แล้วก็ถั่ว ถั่วนี่บ่แม่นถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วบ้านเขา ถั่วสั้นๆ นะคะ ที่เขาไว้ต้มกิน เฮาก็บ่กล้ากินดิบเนาะ ก็เลยมาลวกหน่อยหนึ่งก่อนค่ะ ยังกรอบอยู่ค่ะ เฮ็ดต่อเนาะ มีเพิ่นบ่กินถั่วลิสงนะคะ ก็ได้ถั่วอิหยังก็ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็กุ้งลวกค่ะ ตำต่อเลยค่ะ น้ำตาล ก็น้ำปลา น้ำปลากับน้ำมะนาวนี่ทอๆ กันนะคะ จะแซ่บนัวค่ะ ประมาณ 3 ช้อนเนาะ เบิ่งแล้วน้ำมะนาวประมาณ 3 ช้อน แล้วก็น้ำมะขามจักหน่อยหนึ่ง ครึ่งช้อน พอเราใส่น้ำมะนาว น้ำมะนาวประมาณ 3 ช้อน
Oh, es regnet.
Regnet. อ๋อ เสียงฝนพี่น้อง ฝนตกไหม ดี ฝนตกตอนเลิกงาน ฝนตกหลังเลิกงาน หลังเลิกเรียนค่ะ บ่ลำบาก อากาศอบอุ่นนะคะ ฝนก็ตก บักนาวก็น้ำหลายหลาย โอเค โอ้ ฝนตกแดดออกพี่น้อง บ้านฝรั่งก็มีเด้ ฝนตกแดดออก ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศจะออกเปรี้ยวหวานนะ เปรี้ยวๆ ส้มๆ หวานๆ เค็มน้ำปลา แซ่บ มื้อนี้จะเป็นตำไทยกุ้งสด ก็บ่แม่น กุ้งลวก ชิมน้ำ ต้องเติมน้ำปลาหน่อยนึง ถั่วลวกหน่อยนึงค่ะ ก็ยังกรอบอยู่นะคะ ถั่ว โอเค หมดทุกเม็ด เมื่อกี้ชิมแล้วขาดน้ำปลาหน่อยนึง โอเค จากนั้นก็พอค่ะ เอากุ้งลงกับถั่ว สาเก็ต เทนเทน บ่เห็น กุ้งลงไป ถั่วลงไป ถั่ว อีหยังล่ะคะเอิ้น แคชชูนัท โอเค จากนั้นก็คน คน แล้วแล้ว โอเค แล้วมากินกันนะคะ Good appetite ที่รัก Start.
Do we start now?
Yeah,
I'm very hungry.
โอ้ หิวหลาย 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 โอเค
Yeah.
ว้าว
Here, my ส้มตำ
ส้มตำไทย ส้มตำไทยน่ากินอยู่เนาะ เนี่ย เฮาตำนำกันเมื่อกี้ แล้วก็ผัก อิหยังก็ ตองขาวคืออิหยังก็ โอ้ จำชื่อบ่ได้
Ich fange ja schon mal an, ne?
อันนี้คล้ายๆ กับ
So.
เพิ่นบอกว่าคล้ายๆ รสชาติคล้ายๆ เป็นผักติ้วบ้านเฮาค่ะ แต่ว่าข้อยคิดว่าน่าจะคล้ายๆ ผักอีเลิศเนาะ ใบชะพลูค่ะ คล้ายๆ ใบชะพลู เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะคะ พี่แดงบอก หนูจำชื่อบ่ได้ ข้าวหยังสักอย่างนี่ล่ะ ข้าว คาวๆ แล้วหนูจะเขียนชื่อติดไว้ทางหน้าอีกเทื่อหนึ่งว่าคือหยัง คาวหยัง แล้วก็ไปเด็ดของเพิ่นมา เพิ่นว่ามันแก่แล้ว แต่ก็ยังกินได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเพิ่นเด็ดให้ ผักสดต่างๆ อะค่ะ ผักกาดหินก็มีเด้อนี่ ผักกาดหิน ที่เพิ่นไปส้ม คั้นผักส้มอะค่ะ ผักกาดหินกินสดๆ โอเค
So, ich habe schon mal angefangen, ne?
อย่า
Ne?
เริ่มแล้ว หิวหลาย
Also ja, hier nochmal ordentlich beschreibst, was du hier alles hast.
อ๋อ กินผักก็เป็น อ่ะ เด็ดทีละใบ
Ein bisschen Pakshi.
บอกให้กินทีละยอด ให้กินทีละใบ ผักชีกินทีละใบ โอเค กินกันต่อค่ะ
So Leute, jetzt habe ich wieder 3 Minuten warten müssen, bis die Wann hier alles hingekriegt hat. Und ich verhungere hier fast. Also,
หิวแล้ว
hier astreines ส้มตำไทย
ค่ะ ขนมเส้นอีกแล้วค่ะ ขนมเส้นที่เหลือข้อยก็เก็บไว้ในตู้เย็น ขนมเส้นบวกข้าวหน่อยนึง แซ่บแซ่บค่ะ แซ่บ กล้องก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ กินซอสก่อน
Cashews.
เพิ่นว่าชอบถั่ว เลยกินเม็ดมะม่วงหิมพานต์เอา Good. บ่เปรี้ยวบ่หวานเกินนะคะ ส้มตำไทย ค่ะ ค่ะ เอาลองกินเบิ่ง คล้ายๆ ใบอีเลิศเนาะ Gesundheit.
Ui, was war denn das? Chili in der Nase?
จะออกคาวๆ หน่อยนึง คาวๆ ส้มๆ หอมๆ สมุนไพร
Ist da eigentlich auch Bohnen da?
กุ้ง
Und da Bohnen irgendwo? Ja, ne?
ใช่ พี่แดง say herb
Mm. Mhm. No.
ข้าวอย่างจะยังใบ ข้าวอันอย่างจะยัง
How is it looking?
Well, she said I'm herb.
Mm.
กินก็สม กับมะฮุ่ง ค่ะ
Mm.
สะระแหน่ สด ของพันสดสด
Sehr lecker.
แซ่บ
Ah, ich brauche noch ein paar Cashews.
หนูกินหลายๆเติบเหมือนกันเนี่ย ใบข้าวๆอหย่างสักอย่าง
Die Minze ist hier vom Balkon?
นาย
Nein?
ผมพี่แดงเฮา
Ah, okay. So, das von the balcony.
She said yeah, it's too strong, too old. Then she cut away, give to chicken.
Means you steal the peppermint from the chicken?
<laughs> Yeah.
Oh.
<laughs> Before she cut to chicken. ผักชีไก่จะออกดอกค่ะผักชีสูงสูง แซ่บ ต้นกรอบ <laughs> ฮู้จักความค่ะ แล่น <laughs> แล่นไปสั่งน้ำมูก มารยาทดีแท้ <laughs> กุ้งตัวหนึ่งกับผัก ลืมเอามีดมาให้ จักผักหยังใส่นำกันเบิดเลย กินมื้อแซ่บ เฮ็ดกับข้าวบ่อยๆ เฮ็ดหยังก็เลยสิแซ่บไปเบิดค่ะ ว่าเฮาฮู้รสแล้ว
So.
Dankeschön. Gut. ถ้วยผัก
Ja, das ist man hört.
คาว มันจะคาวหน่อยๆ บางคนบ่ชอบ จะออกเปรี้ยวๆ หอมๆ เปรี้ยวหอมคาว ต้นหยังน้อ เพิ่นบอกก็ลืม ต้องเขียนไปถามเพิ่นใหม่ ตำส้มบักหุ่ง ใส่ผักชี
Mhm. Bisschen Pakschee muss
เพิ่นจำได้ว่าผักชี Du hast memory. What is memory is Gefühl?
Was?
Memory.
Gedächtnis.
Gedächtnis. ปากลำบาก
Gedächtnis und eine laufende Nase. Wenn mein Gedächtnis funktionieren würde, würde ich nicht so scharf essen.
Ja. Heute habe ich gelernt gehört.
Gehör.
Gehör.
Gehör, ja.
Geriecht.
Geruch.
Geruch. Auge gesehen. มากิน
Ich werde das niemals so gut können wie Marc.
ผักกาดหิน บางอยู่เยอรมันก็มีได้เนี่ยผักกาดหิน เอา
Sehr lecker.
แซ่บ
Immer wieder gut.
A cucumber. What is cucumber German?
Gurke.
Gurke. Eine Gurke, eine Tomaten, ein Avocado.
Ja, wollen wir morgen Gurken-Avocado-Salat machen.
มื้ออื่นเฮ็ดเป็น
Ich bin fertig.
Fertig?
Ich bin fertig, Fans. Und dann bekommt ihr jetzt noch ein Solo mit der Wanne.
Dankeschön.
No? Solo mit der Wanne.
เบื้องหลังเป็นจั่งซี้ค่ะ Good luck.
Oh.
มากินส้มตำกัน ตัดหัว เห็นปะ เบิ่งแต่ปากข่อยก็พอเนาะ แต่บ่ต้องก้มกับข่อย กุ้ง กวางตุ้งดอก ยอดอ่อนนะคะ ดอกอ่อน เผ็ด ที่รัก chili this time eight chili.
Eight chili?
Yeah.
Okay.
Four dry and four fresh.
Yeah. No, it was okay. Yesterday was hotter. Yesterday, Gang Country Style war schärfer.
เมื่อวานนี้เผ็ดกว่า แกงป่าค่ะ แกงป่าเผ็ดกว่านี้เพิ่นว่า ผักชีสด แซ่บ เพิ่นว่า
Auch mal ein paar Ketchup genommen, ne? Sehr lecker.
จ้ะ เพิ่นว่าตัด <clears throat> กินบ่ทัน ถ้าแก่เพิ่นจะตัดให้ไก่กินว่าซั่น <laughs> ข้อยเลยไปแย่งไก่กินก่อน ก่อนที่เพิ่นจะตัดให้ไก่กิน ก็เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ สะระแหน่ เขาว่าเป็นสมุนไพร คล้ายใบอีเลิศเนาะ แต่ว่ากลิ่นคาวๆ คาวหยัง ต้นหอม กุ้งตัวสุดท้าย แซ่บคัก ไปแล้วค่ะที่นี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ พ้อกันใหม่นะคะ